สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับอาจมีรถตักนะฮะเป็นรุ่น KOMATSU นะครับ WA 150 รุ่น 5 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะก็แน่นอนนะฮะไซส์150เนี่ยเขาก็จะเป็นรถตักที่มากับขนาดบุ้งกี่ 1.5 คิวนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะสเปคของเขาเนี่ยจะเป็นสเปคหลังคาธรรมดานะครับพวกนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับลูกค้าที่เอาไปใช้งานนะฮะเน้นการดูแลรักษาที่ค่อนข้างง่ายนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งดูแลเรื่องของตู้แอร์และก็เรื่องการทำความสะอาดหัวเก๋งที่ยากกว่าพวกหลังคาธรรมดานะครับนะฮะตัวนี้เนี่ยจะดูแลได้ง่ายแล้วก็เวลาทำความสะอาดเนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นไซส์บุ้งกี่ 1.5 คิวนะครับขนาดยางของเขาเนี่ยเขาก็จะใส่เบอร์ 18.4 24 มานะครับก็จะเป็น main หลักของตัวรถตักไซส์คิวครึ่งเลยนะครับเขาจะมีขนาดยางมาประมาณ2ไซส์นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับจะมี 18.4 24 นะครับแล้วก็มี 17.5 25 นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาจะใส่ 18.4 24 มานะครับเนี่ยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับตามที่ได้บอกไปนะเขาเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ๆครับ นี่นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่แบบนี้นะฮะ ตัวเจ้าพวกนี้เนี่ยเวลาออกตัวนะครับสตาร์ทออกตัวของเขาเนี่ยก็จะทำได้ไวกว่าเกียร์ท็อปปกตินะครับแล้วก็การขับใช้งานบนด้านบนหัวเก๋งเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับใช้งานเนี่ยก็จะใช้งานง่ายมากๆนะฮะนี่นะครับรุ่น 5 นะครับเป็นโฉมใหม่นะฮะแต่ว่าคงความเรียบง่ายไว้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องไดเรกธรรมดานะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งหัวฉีดใกล้ๆกันนะครับ นี่นะ เจ้าตัวนี้นะสภาพเครื่องเนี่ยมาแน่นดีมากๆเลยนะครับทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยนะเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับทำงานแน่นดีเลยนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังของเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับพัดลมของเขาเนี่ยจะเป็นพัดลมระบบไฮดรอลิกนะครับลูกค้าความเร็วรอบของเขาเนี่ยก็จะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์เลยนะครับหมุนออโต้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ นี่นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์KOMATSU 4D 102นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์มาตรฐานของรถตักไซส์150 รุ่น 5 คันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพฝั่งเทอร์โบใกล้ๆกันครับ นี่นะครับสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มาแห้งสวยดีเลยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวเครื่องยนต์เลยนะนี่นะครับหัวเก๋งนะครับไม่ใช่หัวเก๋งขออภัยเป็นหลังคานะฮะเขาจะปล่อยโล่งแบบนี้เลยนะครับเวลาทำความสะอาดเนี่ยก็จะง่ายนะครับเอาปืนลมมาฉีดก็ได้นะฮะเอาน้ำมาล้างก็ได้นะครับทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายนะตัวนี้นะครับ นี่นะแขนเขินเนี่ยไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับ นี่นะแขนไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับบุ้งกี่ก็มาเต็มแบบนี้เลยนะครับนี่นะไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับ สวยนะครับอกเพลานะสวยหมดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นง่ายนิดนึงนะครับสามารถปีนขึ้นได้เลยนะครับ เนี่ยนะขึ้นมาด้านบนแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นะ สภาพโอเคนะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยระบบ control ของเขานะครับก็จะเป็น control เดียวแบบนี้นะครับเป็นรถรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะโฉมใหม่เป็น control เดียวนะครับแล้วก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผลักหน้าผลักหลังอย่างเดียวนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะกำลังแขนโอเคเลยนะครับ เนี่ยนะครับสามารถกดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับกำลังแขนโอเคนะฮะปั๊มแรงพร้อมใช้งานเลยนะครับ เนี่ยนะกดตัวลากด้วยสบายๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเกียร์เดินหน้าถอยหลังกันบ้างนะครับ นี่นะตัวนี้นะครับพอเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับการทำงานของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างไวมากๆนะครับ speed ต้นเนี่ยจะไวมากๆเลยนะครับแล้วก็พอเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะฮะเขาจะทำงานได้คล่องตัวดีมากๆนะครับพวงมาลัยเนี่ยก็นิ่มเลยนะครับ นี่นะครับทำงานนิ่มดีมากๆนะครับ นะ speed ต้นนี้บอกได้เลยว่าสุดๆนะครับ นี่นะฮะ แรงดีมากๆนะครับแล้วก็เกียร์ของเขาเนี่ยนะเวลาที่เราผ่อนคันเร่งนะครับเขาจะเป็นการช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับ นะ นะเวลาผมผ่อนคันเร่งเนี่ยเขาจะเป็นการช่วยชะลอรถไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันจะเปรียบเสมือนการเปิดปิดวาล์วน้ำมันของปั๊มนะครับ เวลาที่เราเหยียบเนี่ยรถก็จะพุ่งเข้าไปนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราชะลอคันเร่งนะฮะมันก็จะเป็นการค่อยๆปิดวาล์วน้ำมันไปในตัวนะครับทำให้รถเนี่ย ค่อยๆชะลอเบรกไปในตัวด้วยนะครับเนี่ยนะเวลาใช้งานเนี่ยก็จะสบายมากๆเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ ลองขับ test เบื้องต้นนะครับ แล้วก็เป็นการสภาพนะฮะเป็นการพาไปชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องยนต์แล้วก็สภาพที่นั่งด้านบนคนขับนะครับของเจ้าตัว WA150 รุ่น 5 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ WA150 รุ่น 5 คันนี้นะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นโฉมใหม่ขึ้นมานะครับแต่ว่ายังคงความเรียบง่ายนะฮะด้วยการที่เขาใส่เป็นเครื่องเล็กไว้อยู่ เจ้าตัวนี้นะครับเน้นการดูแลง่ายนะฮะแต่ว่าได้ฟังก์ชันพวกเกียร์แบบใหม่นะฮะแล้วก็การทำงานที่ไวขึ้นกว่ารถรุ่นเก่าขึ้นมาเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเหมาะกับคุณแน่นอนนะฮะท่านใดนะครับที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับเจ้าตัว KOMATSU WA150 รุ่น 5 คันนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ